ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวเอลิสานะคะสวยๆเลยนะคะ นะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ นี่ค่ะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่ง อ้าออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมานะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะคะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนะคะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนะเราจะเหลือริบบิ้นนะคะสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไป นะคะรวบเข้ามาให้กระชับนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะพาดข้ามห้าเส้นนะคะนะ จับพาดข้ามห้าเส้นมา พาดข้ามห้าเส้นนะคะเราจะเหลือริบบิ้นห้าเส้นสุดท้ายนะคะเอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่ห้า นะคะ แล้วเราก็ดึงค่ะ นะคะดึงมาให้กระชับเลย นะคะ ในแบบนี้เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่ง สอง สามนี่นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังค่ะแล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งนะคะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้ นี่ค่ะดึงมา นี่ค่ะในแบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดกลับไปค่ะ สอดลอดสามเส้นกลับไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะจำสองสีนะคะ สีละแปดเส้นค่ะ จับมาค่ะ นะคะ สีขาวไว้ด้านล่างนะ สีแดงไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกัน สอดไป สอดไปให้สุดเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดเส้นออกมาค่ะ สีขาวนะคะ พับตัดมุมนะ มาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลัง ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดรูนี้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทำสีแดงค่ะ จับขึ้นด้านบนนะคะ พับลงมานี่ค่ะ ปิดมาแบบนี้ สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นะคะ ดึงลงมา นี่ค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็มาดูปลายริบบิ้นนะคะเราจะตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะ นะคะพอแล้วแบบได้แบบนี้นะเราก็จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะทั้งสองเส้นนะ พับขึ้นด้านบนนี่ค่ะ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้ นะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จับพับมาด้านนี้นะคะ บิดมาแบบนี้ นี่ค่ะ นะคะ เสร็จแล้วได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะสอดกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกบัวเอลิสานะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ